ไข่หกฟอง ใส่น้ำปลาชูรส พี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาชูรสเด้อ ตี คนดีๆ พี่น้องเอ้ย คนมันแตกๆ กันดีพี่น้องเอ้ย แล้วเอาไปเจียว พี่น้องเอ้ย เจียวไข่ก่อนเลย ต่อไป ดูวิธีการทำ ซอยไข่ก่อนลูกพี่เอ้ย ซอยไข่ก่อนเด้อ ให้เป็นชิ้นๆ ซอยเป็นชิ้นๆ เลย ซอยเป็นชิ้นๆ เลยพี่น้องเอ้ย สูตรพี่อ้วนเองเด้อ สูตรพี่อ้วนเองเด้อ ทำเป็นแกงดีๆ พี่น้องเอ้ย ไข่ที่ซอยดีแล้วเอาลงเลยพี่น้องเอ้ย ลงเลยแล้วก็ผัดพี่น้อง ผัดใส่ ผัดพริกแกงให้มันหอมเลย โอ้ คนคลุกเลย เดี๋ยวปรุงรสเด้อพี่น้องเด้อ คนดีๆ เลยปรุงรสพี่น้องเด้อ ปรุงรสชาติก่อนเด้อ ชูรสเด้อพี่น้องเด้อ ชูรสเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาลนิดนึงพี่น้อง ใส่น้ำตาลนิดนึง ใส่ซอสขาว น้ำมันหอยลงไปเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เอาผักใส่เลยพี่น้องเด้อ ผักใส่เลย มีอันกะเพรา มีกะเพรา มีอันใบหอมพี่น้อง แล้วก็มะเขือเทศนิดนึง สูตรพี่อ้วนเด้อ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราไข่พี่น้อง สูตรพี่อ้วนเด้อ มันจะเป็นแบบไหนแซ่บๆ บ่ เดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ รสชาติ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เมนูอันผัดกะเพราไข่เด้อพี่น้อง ใส่ใบหอม ผัดกะเพราไข่ใส่ใบหอมพี่น้องเอ้ย สูตรพี่อ้วนเอง มีอันพริกน้ำปลาพี่น้อง ข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียว มีมะเขือ มีอันแตง มีอันถั่วพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวเด้อ ผัดกะเพรากินกับข้าวเหนียวพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเอาอันให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนพี่น้องเอ้ย เจ้าที่เจ้าทางก่อนสักหน่อย เออ เอา เพราะอันนั่น เอา เจ้าที่เจ้าทางกินข้าวนำลูกนำหลานเด้อ มา มาพี่น้องมา กินข้าวนำพี่อ้วน แซ่บๆ เลย ผัดกะเพราไข่ ใส่ใบหอม ใส่มะเขือเทศพี่น้อง รสชาติของพี่อ้วนจวดจ้าดแท้ มา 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 ลองเบิ่ง รสจัดเลยพี่น้องเอ้ย ลองเด้อลองเด้อพี่น้อง ลองเฮ็ดคือพี่อ้วนเด้อ ใส่กะเพราหน่อยนึงใส่ใบหอมใส่มะเขือเทศ พริกแกงลงไปผัดดีๆ นี่ก็แตงพี่น้อง เข้ากันครับ เมนูง่ายๆพี่น้อง แต่แซ่บเด้อ แซ่บคักพี่น้อง ผัดกะเพราไข่ ใส่ใบหอมใส่มะเขือเทศ แซ่บๆ ถ้าบ่เผ็ดก็ลูกโดดพี่น้อง ลูกโดดใส่ลงไป ลูกโดดใส่ลงไปเลยพี่น้องตักใส่ ลูกโดด กินกับปลาสุดยอด ใส่น้ำพอดีๆพี่น้องเอ้ยใส่น้ำพอดีที่นี่กัน ปรุงเครื่องรสชาติได้มันก็แซ่บแต่ละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศกับสวนยางคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ทอดไข่ ดีๆพี่น้องเอ้ย จังเอามาผัดพี่น้องผัดพริกแกง แซ่บๆพี่น้องเอ้ย แซ่บๆสไตล์พี่อ้วน แล้วมันจืดกับน้ำปลาลงพี่น้อง ลูกโดดลง ลูกโดดลงโดด มันบ่ถึงใจ อาหารแบบบ้านๆพี่น้อง แต่รสชาติมันแจ่มเด้อพี่น้องเด้อ ลองเด้อ แล้วพี่อ้วนโกหก แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด พริกน้ำปลาพี่น้อง ใส่พริกมา สุดยอดเลย รสจัดเหมือนกันแหละพี่น้องเอ้ยเผ็ด ลูกโดดหลายลูกเลย แซ่บนัวแซ่บนัวพี่น้อง กะเพราก็ใส่แน่นิดหน่อยนึง หอมมะเขือเทศพี่น้อง แซ่บสไตล์พี่อ้วน ฝากกดอันติดตามกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามเนี่ยขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องเด้อ ฝากช่องหน่อยๆเนี่ย เป็นกำลังใจพี่อ้วนเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ อาหารบ้านๆแหละพี่น้องเอ้ยแต่หากแซ่บอยู่ แซ่บสุดๆแหละพี่น้อง ลองซิมเบิ่งจะดูว่า มันสุดยอดบ่ ผัดกะเพราใส่ใบหอม ใส่มะเขือเทศ แซ่บสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวอัดลงไปพี่น้อง มันก็เป็นอีกรูปแบบใหม่ รูปแบบนึง ผัดกะเพราไข่กินกับข้าวเหนียว แซ่บๆ ยามเว็นก็อากาศดีแค่นี้อยู่พี่น้องเอ้ย แดดออกอะไรออกมีเมฆแน่ อุดมสมบูรณ์นิดนึงฝนตกมา หาอยู่หากินไปพี่น้อง ลองทำดูเด้ออย่างพี่อ้วนเด้อมันจะอย่างพี่อ้วนว่าบ่ เอาไข่ เจียวดีๆใส่ชูรสใส่น้ำปลาใส่นั่นแล้วก็ ทอดดีๆแล้วก็ซอยเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เราเอา น้ำมันลงกับพริกแกงลงพี่น้องเอ้ยตำพริกแกงลงอีกดิ ผัดลงไปใส่ลงไปใส่เครื่องลงไป แซ่บๆ เจ้าพักเพื่อน เอาเครื่องพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วพี่ เกือบหมดจาน ขึ้นบ่สวยบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ้านนอกบ้านนาเฮา ลาแล้วเด้อพี่น้องกันบัดนี้ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อเราร่ำรวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาทุกคนเด้อพี่น้องเด้อร่ำรวยทุกคนสวัสดีครับ